ครับเพื่อนๆ นี่ถ่ายเอาแหล่งกับแร่ดินทรายครับผม ติดลำน้ำเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ โกยออกมามีแต่ทรายเลยพี่น้องครับ ใช้ในการต่างๆ เนาะ ทำการก่อสร้างทุกอย่าง ถนนหนทาง หรือว่าถนนหม่องแหน่เพิ่นเลน มันก็เอาอันนี้ไปโรยนะครับ นี่แหละแร่ทรายครับ มีมากมายเลยครับ แถวบ้านผมครับ ติดแม่น้ำนะครับ นี่เกาออกจังซี่ครับ บ่มีครับ เป็นธรรมชาติของเขาครับ ครับ ธรรมชาติเพิ่นเฮ็ดให้มานะครับเนาะ ครับ ใช้ในก่อสร้างทุกชนิด ถนนหนทาง ก่อสร้างบ้านเรือนนะครับ ประโยชน์ของเขาครับ เยอะแยะมากมายครับ มหาศาลเลยครับ เป็นแร่ชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าแร่ทราย ดินทรายเฮานี่แหละครับเนาะ นี่ครับ โดยมากสิเพิ่นสิชอบอยู่ตามลำน้ำนะครับ ตามแม่น้ำบ้านผมนี่หลายหลายครับเนาะ ติดลำแม่น้ำเลยแถวบ้านผมนะครับ เลยถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับนี่ โกยง่ายเลยครับ บ้านผมเอิ้นโกยเนาะ นี่ สุดยอดเลยเพื่อนๆ ครับ คุณประโยชน์ของเขานะครับ ดีมากๆ เลยพี่น้องครับ แถวบ้านนี่ โอ้ย หลายครับเนาะ ครับ เป็นนำเขตคือกันเนาะ เขต อันแถวบ้านผมบ่เป็นภูเขาดอก มันเป็นแม่น้ำ เป็นป่าทามเขาเอิ้นครับ ครับ โดยมากถ้าติดป่าทามนี่ ติดใกล้แม่น้ำ โดยมากมันสิเป็นดินทรายครับ ดินทรายแบบนี้แหละครับพี่น้อง เลยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นความรู้นะครับ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ว่าทรายเพิ่นเอามาแต่ทางใดครับ นะครับ มาก่อสร้างก่อหยังนี่แหละ เกิดจากธรรมชาติแบบนี้แหละครับ นะครับ ดินใกล้แม่น้ำนะครับเนาะ จะเป็นทรายล้วนๆ เลยครับ มหาศาลมากๆ เลยครับ สวยงามด้วยนะครับเนาะ ทรายก็มีหลายแบบ แบบหนึ่งอันนี้นี่เขาเอิ้นว่าทรายแบบกลางๆ นะครับ ทรายแบบกลางๆ คือฉาบก็ได้ ก่อก็ได้ครับผมนี่นะครับ แบบหนึ่งก็ละเอียด ละเอียดคือฉาบ แต่โดยมากเดี๋ยวนี้เพิ่นเอาไปร่อนเอาเนาะครับ เอาผ้าตะแกรงนะครับ ร่อน ร่อนให้มันละเอียดแฮงๆ ครับ ฉาบมันสิได้เนียนนะครับ ถ้าประเภทเท เทต้องทรายหยาบครับเนาะ ทรายหยาบก็มีครับ มันก็สิโดยมากจะมีเป็นหม่อง อันนี้เป็นทรายรวมครับเนาะ ใช้ได้ทั้งสองทางเลย ทั้งเททั้งฉาบครับผม นำกันเลยครับพี่น้องนะครับ นี่แหละประโยชน์ของเขาครับ นักวิทยาศาสตร์เพิ่นก็วิเคราะห์วิจัยจนลงตัวเลยครับเนาะ เอาไปผสมปูนนะครับ ปูนซีเมนต์ครับ เฮ็ดให้จับกันนะครับ แข็ง สุดยอดมากเลยความคิดนะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนนะครับ ครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เรามาฝากมาต้อนพี่น้องครับ ดินทราย ดินทราย นี่ครับ ขุดง่าย ขุดง่ายมากเลยพี่น้อง ครับ เอามือควักๆเกาๆก็ออกมาแล้วครับเนาะ นี่เขาเอิ้นว่าทรายรวม ทรายสวยเด้อครับนี่ เกิดจากธรรมชาติล้วนๆเลยครับเนาะ ไม่ได้ปรุงแต่งครับ โลกเฮาสร้างมาให้ได้สมดุลกันครับ หม่องเป็นภูเขาเพิ่นก็สิมีแร่ธาตุแบบหนึ่ง หม่องมีแม่น้ำก็สิมีแร่ธาตุแบบหนึ่งครับ เนาะครับ โลกเฮามันช่างสมดุลแฮงนะครับเนาะ แต่ละเขตแต่พื้นที่เพิ่นก็มีสิ่งดีๆ หลายๆแบบเนาะครับเนาะ ครับ ความสวยความงามของธรรมชาติเนาะพี่น้อง นี่ครับ เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ ผมถ่ายธรรมชาติให้ ทางกลางก็เป็นป่ายูคอกยูคาไปเด้อพี่น้อง ครับ นี่ครับ ถ่ายธรรมชาติ ผมก็มาเล่น บางท่านก็มาหาเห็ดนะครับ เห็ดขม เห็ดขม เห็ดยูคาเนี่ยนะครับผม นะครับ มีโอกาสเลยแวะลงมาในฝนตกเป็นชุ่มๆ ชื้นๆหน่อยนึงครับผม อากาศเย็นสบายครับ นะครับ เดี๋ยวย่างใกล้ๆฝั่งแม่น้ำครับ เข้ามาเที่ยวเบิ่งธรรมชาติครับผม คลายแม็กให้ตัวเองนะครับเนาะ ครับ มีความสุขแบบใดก็ทำไปครับพี่น้อง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น มีความสุขในตัวของเฮานะครับเนาะ อยากไปเบิ่งหม่องนั้นหม่องนี้ ไปเที่ยวไสก็ไปครับผมเนาะ มีความสุขบ้างเนาะครับ เกิดมาครั้งเดียวเนาะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นไม้ยูคาครับ เพราะว่าคันบ่ปลูกบ่ได้ แถวนี้น้ำท่วมทุกปีครับผมนะครับ ในช่วงประมาณกันยา ตุลา พฤศจิกา น้ำสิท่วมแซ่ครับ ต้นพืชพันธุ์อย่างอื่นเอาบ่อยู่ครับ มียูคาอย่างเดียวครับผม นี่ก็สิได้ไปเอามาเอาไปเฮ็ดรั้วอยู่ครับนี่ ครับ บ่ทันมีเวลาลงมาเอา แล้วครับ ไม้อเนกประสงค์มีประโยชน์มากมายครับ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆนี่ครับ เบิ่งเยอะแยะครับนี่ ทรายครับ ถ่ายเอาธรรมชาติให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ มีความสุขกับธรรมชาตินะครับเนาะ อันมื้อนี้ก็แดดออกแรงๆจักหน่อยครับ ฝนก็ตกบ่แฮงปานใดหรอกครับ พอชุ่มๆน้อยๆครับเนาะ ช่วงนี้ฝนก็บ่ค่อยมาปานใดครับ ยูคาเขาจะทนน้ำทนแล้งได้ครับ ครับ ขอบพระคุณมากๆเด้อเพื่อนๆ FC เข้ามาให้กำลังใจครับ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้เด้อเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม